Welcome to Long Life Hack Thailand Podcast, a place where science meets everyday health. ที่นี่คือพื้นที่ของความรู้ด้านสุขภาพที่อิงวิทยาศาสตร์ ไม่ขายฝัน และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน และนี่คือ Long Life Hack Thailand Podcast.
เดินวันละกี่ก้าวถึงดีต่อสุขภาพ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคุยกันด้วยข้อมูลจากงานวิจัยขนาดใหญ่ ที่เพิ่งตีพิมพ์ในปี สองพันยี่สิบห้า จากวารสารทางการแพทย์ระดับโลก The Lancet Public Health คำถามง่ายๆ แต่สำคัญมากคือ เราควรเดินวันละกี่ก้าวถึงจะดีต่อสุขภาพจริง ๆ หลายคนอาจเคยได้ยินตัวเลข หมื่น ก้าวต่อวัน จนกลายเป็นเหมือนกฎตายตัว แต่คำถามคือ มันจำเป็นไหม หรือจริง ๆ แล้วเราอาจไม่ต้องเดินเยอะขนาดนั้น งานวิจัยนี้ให้คำตอบที่น่าสนใจมากครับ งานวิจัยชิ้นนี้เป็นการทบทวนอย่างเป็นระบบ และวิเคราะห์รวม หรือที่เรียกว่า Meta Analysis ซึ่งถือว่าเป็นระดับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ค่อนข้างสูง นักวิจัยรวบรวมข้อมูลจาก ห้าสิบเจ็ด งานวิจัย สามสิบห้า กลุ่มตัวอย่าง และเป็นการติดตามผลในระยะยาว หรือ prospective studies ที่สำคัญคือ การวัดจำนวนก้าวไม่ได้อาศัยการรายงานด้วยตัวเอง แต่ใช้เครื่องมือจริง เช่น accelerometer หรือ pedometer พูดง่ายๆ คือ ข้อมูลเรื่องจำนวนก้าวค่อนข้างแม่นยำและเชื่อถือได้ครับ แล้วเขาศึกษาผลลัพธ์ด้านสุขภาพอะไรบ้าง นักวิจัยดูผลกระทบต่อสุขภาพทั้งหมด เก้า ด้าน ตั้งแต่เรื่องใหญ่ที่สุดอย่างการเสียชีวิตจากทุกสาเหตุ ไปจนถึงโรคหัวใจและหลอดเลือด มะเร็ง เบาหวานชนิดที่ สอง ภาวะสมองต่ำ อาการซึมเศร้า สมรรถภาพทางกาย และการหกล้มด้วย เรียกได้ว่าครอบคลุมทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ และคุณภาพชีวิตในระยะยาว ผลลัพธ์ที่ได้ค่อนข้างชัดเจนและสอดคล้องกันทุกด้าน ยิ่งเดินมาก ความเสี่ยงยิ่งลดลง ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด ภาวะสมองต่ำ หรือแม้แต่อาการซึมเศร้าครับ และสิ่งที่สำคัญมากคือ แม้เริ่มจากจำนวนก้าวที่น้อยมาก ก็ยังได้ประโยชน์ พูดง่ายๆ คือ ไม่จำเป็นต้องรอให้เดินเยอะก่อน แค่ขยับมากขึ้นกว่าที่เคย ก็เริ่มส่งผลดีต่อสุขภาพแล้ว จุดที่น่าสนใจที่สุดของงานวิจัยนี้คือ ตัวเลข เจ็ดพัน ก้าวต่อวัน นักวิจัยนำคนที่เดินวันละประมาณ เจ็ดพัน ก้าวมาเปรียบเทียบกับคนที่เดินแค่ประมาณ สองพัน ก้าวต่อวัน ผลลัพธ์ที่ได้ถือว่าน่าประทับใจมากครับ การเดินวันละ เจ็ดพัน ก้าวสัมพันธ์กับการลดความเสี่ยงของการเสียชีวิตจากทุกสาเหตุลงเกือบครึ่งหนึ่ง ความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดลดลง การเสียชีวิตจากโรคหัวใจลดลงอย่างชัดเจน การเสียชีวิตจากมะเร็งลดลง เบาหวานชนิดที่ สอง ลดลง ภาวะสมองต่ำลดลง อาการซึมเศร้าลดลง รวมถึงการหกล้มในผู้สูงอายุด้วย ตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่แค่แนวโน้ม แต่เป็นความสัมพันธ์ที่มีนัยสำคัญทางสถิติในหลายผลลัพธ์ สำหรับเรื่องมะเร็งต้องอธิบายให้ชัดนิดนึงครับ การเสียชีวิตจากมะเร็งพบว่าลดลงอย่างมีนัยสำคัญ แต่การเกิดมะเร็งใหม่ ความเสี่ยงลดลงเล็กน้อย และยังไม่ถึงระดับที่ชัดเจนทางสถิติ ซึ่งก็สะท้อนว่าการเดินช่วยสุขภาพโดยรวม แต่ไม่ได้หมายความว่าจะป้องกันมะเร็งได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วคำถามต่อมาคือ ถ้าเดินถึง หมื่นเก้าพัน จะดีกว่าไหม คำตอบจากงานวิจัยคือ เดินมากกว่า เจ็ดพัน ก้าวยังให้ประโยชน์เพิ่มได้ แต่ประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นเริ่มชะลอลง สำหรับบางผลลัพธ์เช่น เบาหวาน มะเร็ง หรือการหกล้ม การเดินเกิน เจ็ดพัน ก้าวไม่ได้ลดความเสี่ยงเพิ่มอย่างชัดเจน นักวิจัยจึงสรุปว่า เจ็ดพัน ก้าวต่อวัน เป็นเป้าหมายที่ได้ผลจริง และทำได้ในชีวิตประจำวัน ส่วน หมื่นเก้าพัน ยังเหมาะกับคนที่active อยู่แล้ว หรือชอบการออกกำลังกายเป็นปกติ แล้วอายุมีผลไหม งานวิจัยพบว่าในผู้สูงอายุ ยิ่งเดินมาก ความเสี่ยงยังลดลงต่อเนื่อง ในขณะที่คนอายุน้อย ประโยชน์เริ่มชะลอเมื่อถึงระดับหนึ่ง แต่ปัจจุบันยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนครับว่า ควรกำหนดเป้าหมายจำนวนก้าวแตกต่างกันตามอายุหรือไม่ ถ้าจะสรุปงานวิจัยนี้เป็นข้อความสั้นๆ ที่ใช้ได้กับทุกคน หนึ่ง. ทุกก้าวมีค่า สอง. ไม่จำเป็นต้องเดินให้ถึง หมื่นเก้าพัน สาม. เจ็ดพัน ก้าวต่อวันให้ประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมีนัยสำคัญ และ สี่. แม้เดินได้น้อยกว่านี้ก็ยังดีกว่าไม่เดินเลย บางครั้งสุขภาพที่ดีไม่ได้มาจากการทำอะไรสุดโต่ง แต่อยู่ที่การขยับให้มากขึ้นอีกนิด ในแบบที่เราทำได้ต่อเนื่อง ขยับมากขึ้นดีกับสุขภาพจริงครับ